ออย่างสี่นี่แม่ มันต้องอย่างนี้เอ
อืม
อ แจ๋วแจ๋ว
อืม
เออเฮ้อเสือน้ำแดงผมเข้าไปเป็นไง
แดงข้าวโพด
โอ้ยโดนสดๆเลยครับสดๆเลยครับปากรู แจ๋วหัว เอออย่างนี้เลยบางที รุ่นกระดูกแข็งมาบ้างนี่ <laughs> ครับผมพี่น้องสรุปผลงานรอบแรกเขาครับผมขึ้นนี่ <laughs> สามพันเขาครับผม
สี่สิบวันก็ไม่ดังกับผมนี่แหละผมจะจิ้มเอง
เอา ครับผมวันนี้มาคบกันแล้วครับผมวันนี้ กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับเด้อก้อยสิ้นไอ้ไม้เฮ็ดหรือเปล่า เป่ารวยเขาครับผมแล้วก็บ้านเตี่ยมาครับนี่
ครับ
มาไกลเลยครับจากชลบุรีลพบุรี
อาวุธ ตัวนี้มาที่ไหนครับเนี่ย
หนองซ่า
คนนี้จากบ้านบึงลบชลบุรี
วันนี้เรามาที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้มันเขตอุทัยแล้วมั้ง
เขตอุทัย
อำเภออุทัย
อำเภออุทัย
อำเภออุทัยอยุธยาเนาะ
ครับผมกับน้องแคสระบุรีแหละ
วันนี้บัวปลาเอาด้วงมาเท่าไหร่ด้วง
ด้วงมาหนึ่งร้อยสิบแปดลูก
เหยื่ออะไรวันนี้
ชีใต้พลังสีฟ้าไอ้ไหมลพบุรี
โฉมใหม่ใช่ไหม
สูตรใหม่สูตรใหม่
โฉมใหม่โฉมใหม่เอา
สูตรใหม่ นี่ครับ
โอ้เต็มเต็มขวดอยู่ ฉีดไม่เยอะครับผมฉีดด้วยนะ
ฉีดสองครั้งครับใช้ไปประมาณด้วงประมาณเจ็ดสิบลูกแล้วนี่หกสิบลูกแล้วครับ
อ่า อ่า
นี่ไง
อันหนึ่งขวดนี้ใช้ได้ประมาณกี่ครั้งเนี่ยกี่วันเนี่ย
นี่ไง
นี่สูตรใหม่ครับ
นี่สูตรใหม่สวยสู
บารวยรับประกันครับนี่สูตรใหม่ครับนี่
เข้าแน่
เข้าแน่ไม่เหลือ
<laughs> เอาครับผมมือนี้ผมกะเอามาครับผมนี่ พอกลับมาเพิ่มอีกแปดอัน เฮ้ย แปดหรือหกหกอันนี่วะเนี่ย ในนั้นในถุงนั้นผมเนี่ยสามสิบสองครับผม สามสิบสองกับอีกหกเป็น รวมเป็นสามสิบแปดครับผมกับที่มี นี่ครับ ปืนใหญ่มือนี้ เอฟ ซี ขอให้ตั้งกล้องให้เบิ้งครับเดี๋ยวที่ตั้งให้เบิ้งครับเด้อมือนี้ เตรียมมาแล้วครับเอามาสี่อันปืนใหญ่สี่อัน
มีน้องคนนึงให้ของขวัญมาผมไปแกะดูเฮ้ยพอดีเลยกูถือมาเลยว่ะ
นี่ครับ นี่ครับผมให้แค่นี้ครับอาวุธเฮา
ผ้าห่มผ้าห่มนวมน่ะ ใส่กล่องขนาดนี้น่ะ
เราชมครับมือนี้ว่า
เออผมแกะดูเมื่อเช้าก็ถือมาเนี่ย
หนูอุทัยมันจะเข้าของเราหรือเปล่าครับเนี่ย
แต่จันยาให้เอามุ้งมาด้วยว่ามา
พลังสีฟ้าโชว์ใหม่ของไอ้ไหมลพบุรีแล้วก็
กลางรั้วกลางเตี้ยเหรอวะ
น้ำแดงสูตรสองของเราครับผม
กูไม่ได้กลางนอนคนตะกลางนั่งนี่
เป็นไงครับผมเดี๋ยวรอชมครับผม
ผมไปนั่งได้
เอาครับผมพี่น้องวันนี้เริ่มประวัติการครับตอนนี้สามโมงบ่ายสามโมงเย็น เขาสิเริ่มเลยครับผมนี่สิไปทั้งพี่ก่อนครับ
อร่อยเริ่มไปแล้วเริ่มไปห้าสิบลูกแล้ว
อืม หมดไปห้าสิบแล้วสองคน <laughs> เอาวันนี้เขาจะไปครับนี่ใส่สลับกันไป
ห้าหกสิบแล้วครับ
มีงานด้วงกับงานกลับครับมื้อนี้สองอย่างที่ว่าที่ประชันกันวะ ไปใส่ซับกันไปเลยครับว่าด้วงกับกลับอันไหนสิเป็นยังไงมื้อนี้พลังสีฟ้าคือกันครับผมสูตรใหม่โฉมใหม่เหมือนกัน ไปครับผม ปวด ไม้เขาจะงามครับผมพี่น้อง
ปลาไม่เอามีดเหรอ
โอ้ย
ไม่เอามีดยกยกต้องเอาไม่ต้องเอา
ไป
มีดยกเอา นี่นะคาดไหม ใกล้ไปเลย
เอาใกล้ก็ใส่ไปดิ
นี่แหละเดี๋ยวนี่
มันลงมากินน้ำป่ะครับเนี่ย
เนี่ยลงไปกินน้ำเลย
นี่นะนี่รูมัน
นี่มันรัดดีไว้เนี่ยนี่ปลานี่ ปลา รัดนี้ไว้สักด้วงสักอันหน่อย
ไม่ใช่รอยรอยเขาใส่หรือเปล่า
ไหน
นี่นี่นี่
รัดไปเลย
รอยเขาใส่ป่ะ
ด้วงรัดเลยเลยมันลงไปกินน้ำเนี่ย
รัดลงนะ
ด้วงสินี่มันรอยมันบุมานี่ ไม่แน่อาจจะมา เอา
มาอยู่เดียวเนี่ยมาทุกมือเลยมากินน้ำ
ทางน้ำ นั่น
เนี่ย
รูรูอะไรมันขุดดินลงมาเนี่ย เห็นไหม
ปูนี่ปู
ก็นี่รูอยู่นี่
ปูดน้ำ
แต่ว่านี่ห้อยลงมากินน้ำเลย
อือหือนี่ครับ พี่น้องเบิ่ง อื้อหือ ห้อยออกมาเนี่ยปะน้ำเลย
หาเสริมยางไหมล่ะ
ถือมันออก
อืมมั่นใจขนาดไม่ต้องเสริมเอาอย่าง
อ๋อจะไปใส่ไปเส้นนี้หรือเส้นนั้น
ไปที่นี่ก่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวกลับมาที่หลัง
กลับมันบ่
นี่นี่ที่ที่
ไหนครับผม
จะเจอ เจอไอ้ตัวใหญ่ป่ะนี่
ไหน
กลับกลับกลับ
ได้ไหมครับ
กลับ
โอ้โห
ดูตีนไม่ดี
กลับป่ะ
กลับรถ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กลับสลับดวง
พระท่านกลับสลับดวงมาท่านว่า
มีสองมันมีมีสองขั้นเด้
เอาเดี๋ยวจัดการโอ้ยพี่น้องครับเบิ่งนี่ครับ ซอยผมเบิ่งแน่ครับนี่ มันห้อยยังครับนี่ พูดนะครับ พูด พูดครับผม เบิ่งนี่พี่ โอ้ย สุดยอดครับผมเนี่ย พูดครับผมห้อยหางมันครับผม โอ้ย คักแท้ ผมพี่น้องไม้นี่มึงเนาะ ทางจะนี่เป็นแต่ไม่โตป่ะพี่น้องมึงว่า นี่ครับผมใส่ไปนี่ครับ นี่ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งห้อยมัน คักว่าพี่น้องว่า เอ้าสิเป็นยังไงเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับลุ้นน้ำกันนะครับเด้อ คืนนี้ผมว่าคักอยู่แล้ว ห้อยมันแรงมันทางครับพูด พูดนะครับผม ห้อยหน่อยห้อยใหญ่หนูหลายรุ่นครับผม อึ๊บ ไปครับผมลุ้นน้ำกันครับพูด สองเข่าออกก้อนแล้วโอ้ยถ่าเนี่ยโอ้ยเนาะ หมายงามครับพี่น้องนี่เขางามขนาดครับ พี่น้องครับเบิ่งสองเข่าหาทางหนู <laughs> แต่ว่าไอ้ไม้พอแล้วครับผมนี่ นี่ครับไอ้ไม้ไส้ไปนี่ครับผมนี่ นี่ห้อยมันแลนนี่ครับผม ห้อยใหม่ๆครับนี่ นี่ครับผม สิเป็นยังไงนะครับมาลุ้นกันนะครับนะ สำหรับไม้นี่ผู้ใดจองคอมเมนต์มาได้ครับผม สิเป็นยังไงนี่ครับ ผลห้อยมันแลนข้างในครับ ห้อยมันแลนสะเลยครับแบบว่ามันแลนกระจายทั่วหน้าเลยครับผมพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวลุ้นน้ำกันไม่มาเฮาความฟังคุณ ต้องขออนุญาตเพิ่นนิดหน่อยกันเนาะ ไปครับผมสองเถาออกหนาแล้วไปลุยครับมือนี่เดี๋ยวลุ้นกันตอนยาวนะครับเด้อ พี่น้องครับผม <laughs> ว้ายจะมาและบัดนี้นั่นแหละครับผมมาดิ ปัญหามันเลย ครับผม ทำไงไม่เจอเหรอ ใส่เลยเดี๋ยวมันกระแล่นมาน้ำหอม เห็นทางมันแล่นไปเส้นหอมอะไรครับเนี่ย
ข้างหน้าเป็นขุยใหญ่
ข้างหน้ากูใหญ่สมาแล้วครับ นี่พลังสีฟ้าโฉมใหม่จัดไป
ขนาดบ่เห็นไฟเฮาเลย
งานด้วงงานด้วง
งานร่วงงานกลับ
แต่ถ้ายางไปก็
ขนาดบ่ทันเห็นไฟเฮาเด้อมันเฮา
ไม่ถ้าเราเดินไปเห็นเพื่อนบอกเดี๋ยวตอนเย็นขอล่อหนูสักรอบนะครับ เห็นไหม
รวมเป็นน้องดักไว้หันเลยตัว
ไปครับผมไปต่อครับผมมันไปหาเบิ้งคุยหนูกันแป๊บนึงครับผมเมื่อยหลายกินน้ำ
เออ
บอกเลยบอกโอ้ร้อนจริงๆผู้ใดบอกมาไม่ต้องโทรมาถามหมายได้เพิ่นบอกปลารวยบอก
มาไกลแล้วครับ
<laughs> มาไกลแล้ว
แค่สระบุรี
น้องแคสระบุรีครับผมนี่
มาจากชลบุรีบ้านบึง
หมายนี้ผมใช้นี่ครับผมเหยื่อ
ใช้
ข้าวโพดน้ำแดงครับผม
ข้าวโพดดูทางไหมครับข้าวโพด
นี่ครับรูออกใหม่ๆครับผมว่าน่าจะ น่าจะ work อยู่นะครับพี่เพื่อนเพื่อนนี่
เดี๋ยวเจอวันนี้วันนี้เจอ
เจอ
ของไอ้ไหมนี่นี่
ทั้งน้ำแดงทั้งพลังสีฟ้าครับวันนี้
รุ่นใหม่สองพันร้อยยี่สิบสี่นี่
นี่ครับสองพันยี่สิบสี่
นี่ป๋ารวยรับประกันเลยเนี่ย
อืมแจ๋วแจ๋ว
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
พอรวยเทสมาหลายงานแล้วครับผม นี่
ไหม
ครับ
นี่รู้เปลวมาอยู่นี่
ก็นี่ครับก็ป๋าใส่ไว้นี่แล้วไง
นี่
นี่ไง
วัดกันหรอวะ
ป๋าใส่นั่นผมใส่นี่ดูดูมันจะเข้าอะไร
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
อ่ะ
นี่ครับ
ของป๋านี่ครับผม
นี่ครับของป๋าครับ
อ่าเดี๋ยวจะให้ดู ของป๋ารวย
นี่ครับ
นี่ครับ พลังสีฟ้า ด้วงพลังสีฟ้า นะครับของไอ้ไหมครับผมนี่ กับเหล็กโมดิฟาย
ห่างกันเลยครับ
นี่ครับใกล้ๆกันห่างกันแค่ศอกเดียวนี่ อ่าน้ำแดงกับข้าวโพดนี่ครับของไอ้ไหม ลพบุรีครับสูตรนี้ครับผมนี่ครับรูมันอยู่นี่ครับ เดี๋ยวดูจะเป็นยังไง จัดไปพี่น้อง
ทางหนูต้องล่องน้ำ
ข้ามมาดิเอาไปหูเด็ดเลยบ่นี่
นี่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 
เอาพี่มันแรงมากนี่บ่บ่มันแปลวนี่บ่หรอพี่
นี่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 
แสดงว่าจะคุยนี่แหละ
นี่ครับ
แต่
หนูนาข้าวครับดูทางครับนี่ครับ
ทางงัวบ่เนี่ย
นี่ครับ
นี่มันทางวัวเนี่ย
นี่ครับนี่ครับ
ป๊อดโมเมนต์
นี่ครับนี่ด้วงครับด้วงบางเลยครับ
โอ้ด้วงปลารวยครับผม
นี่นี่ครับ
โอ้เดี๋ยวหัวแตกข้อขาดแทงมาแรงนี่ นี่ครับผม โอ้
หนูเขาห้อยจนพ่อได้ไหมวะ
ทั้งหนูทั้งหนูทั้งจอนฟ้อนเหรอครับ
รวยอะไรละพันไหม
ทั้งหนูไงไป
ถึงมาพอดีเปล่า
เอาเอาแล้วครับผมพี่น้องหกโมงครึ่งครับตอนนี้ ปลารวยใส่ไปเอาเลยครับผมนี่
ไหน
นี่ไง
ที่ป๋าดักเลย
เอาเหยื่อเราไปไหนไม่รู้เนี่ยนี่ไง อันนี้มันอะไรข้าวโพดว่ะโอ้ยขี้ใต้ขี้ใต้นี่นี่
ใต้
นี่นี่พลังสีฟ้านี่นี่นี่
ไหน
นี่ไฟผมนี่
นี่
เอามาเห็นไหมเนี่ย
หนูครับยามหนู
โอ้ย เขาด้านข้างมันมาจากทั้งคุณอีลีนั่น เอาเต็มเต็ม
เอาพันไหม
เฮ้ย
พัน
เอามาได้ปิ้งหนูแล้วครับผมพี่น้องเว้ย หกโมงครึ่งนำเลยมึงไหนเป็นไหนระวังมันฝืนเด้มันจะตาย เอา
ถึงไม่ไหม
พลังพลังมาดิพลังมาดิ
ถึงไม่ไหม
ถึงไม่ไหมผมผมมามันยังดิ้นอยู่ดิกอยู่
ป่ารวยขึ้นหมันเถอะ
เรียบร้อยโอ้ยพลังสีฟ้าโชว์ไม่เป็นไดบัด
ปลารวยดักไปถึงที่
นี่ครับพี่น้องกำลังมาสิไปย่างตั้งกล้อง
ฟ้าโชมไหม
วางเมื่อกี้วางวัดบาทอยู่ด้วย
เจ็บไป หารวยในเข่าเบิด ไม่เบิดเอ้าในท้องเข่าปิ้งหนูพี่น้องไง
ไม่ข้างนึงเลย
ไม่กลางหนึ่งเลยเว้ยจังเลยนี่เดี๋ยวครับผมพี่น้องเขาเฮ็ดน้ำกินกะย่างหนูครับผม โตติดมากมือหนึ่งบัดเฮ็ดเนี่ยนี่นี่หนูมังชวนครับมั่นหลายใหม่เลยครับผม ไฟมันแรง
ข้างล่างใหม่เมื่อไหร่
บอกแล้วอย่าผ่านจะผ่านแอฟริกา โอ้พี่น้องมึงครับผมนี่เฮ็ดน้ำกินนะครับเด้ อย่างหนูตำบักทั่วครับมื้อนี้ ย่างสิ้นไปแล้ว เพื่อสิกินน้ำกับมาเด้อครับเด้อนี่บุ้ยขากหลาย
ไหลพร้อม
นี่ปลาไหลออมนี่ นี่ของแซ่บอีกอย่างหนึงครับนี่
ตัวเท่าแขน
อ๋อทุกคนน้ำบ่มีบ่พี่เขาใส่น้ำบ่ นี่นี่นี่คือออมปลาไหลนะครับเด้อพี่น้องครับ นี่ครับโอ้โหสุดยอด อ่าปลาไหลสามตัวสองกิโลกว่าครับผมพี่น้องเบิ่ง อาจารย์สารจัดให้มากครับผม
น่ากินของ
อ้าวพี่น้องสุกแล้วครับหนูครับผม เบิ่งสีสันของหนูครับ
นี่ครับ หนูเมืองชนอย่ามากิน อยุธยา
อือหือ
อืม
สุดยอดครับเบิ่งหนัง
หนูเผาหนู
สีผิว ใส่ได้เบิด
เดี๋ยวออมปลาไหล
เจ้าขมครับเดี๋ยวอ้อมปลาไหลครับผมพี่น้องเอาจะไปยามหนูกันคอยสิมากิน กินก่อนไปยามแล้วยามก่อนมากินเนี่ย
ตามก้น
ยามก่อนครับผมเอาสันห้องท้องไปก่อนสัน
ลองท่องก่อน
ตับตับ
มันก็ร้อนตัวมันก็ปรุงมาใหม่ๆเนาะป่ะ
อื ม
เออ
จัดไปจัดไป
ไม่รู้มันสุกหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้
ครับนะครับ
สุกบ่นะ
หนูมัน
เฮ้ยสุดยอดแล้วสุกหมดแล้ว
หนูเมืองชน หนูมันมันเนาะอ้วนเนาะ
ตรงนี้สุกไหม
ครับผมพี่น้องในเวลาสองทุ่มครับเขาจะออก ยามครับเที่ยวแรกครับผม แต่ว่าคืนนี้เขาจะยามให้เที่ยวเดียวนะครับเริ่มยามตรงนี้เลยครับผม หัวมุมนี่ไปเลย ยามไปผม
เดี๋ยวหัวมุมกันด้วย
เบิ่งหลังแรกเด้อเอาบ่ใกล้ๆเฮานี่
ลำพางลงมาเลย
คันเอาเกินไปแล้ววะ
มันเป็นตับด้วย
นี่ทั้งนั้น
ด้วงไว้แค่นี้
ด้วง
เทียบ
เข้าวะ
หลังแรกยังบอกครับผมไปต่อครับพ่อไม่ปะ อยู่ไหม
อยู่
โอ้เสร็จดิตัวใหม่ๆเลย เยี่ยกลับใหม่กลับใหม่ กับมวยใหม่ครับผมเล่นแล้ว นี่ครับผมพี่น้องโอ้โหนิ่มๆเลยอ่ะ นิ่มๆอยู่
เต็มคอเลย
เรียบร้อยครับผมเอาเก็บหนูครับไปต่อครับผมพี่น้องได้แล้ว
เสียว
น้ำไปครับ มาแล้วครับผมพี่น้อง
เละเลย เอา เละเลยเละเลย
เก็บครับเก็บพี่น้องตัวที่สองเข้ามาแล้วครับผม
เออเอาพัดเตี้ย
ได้ถุงเลย บาบเรียบร้อย
เดี๋ยวนะเก็บก่อน ว่า
ใส่ไหมครับผม นี่เรียบร้อยนี่
เออด้วง
คุกขี้โคมเลยหมอแม่ คุกขี้โคลน
โอ้ ผมดักไว้ริมๆด้วยเนี่ย โอ้
<laughs> ดวงสองครับดวงสอง
ดักไว้ริมๆเลย
จัดไป
โอ้
ตาจะไม่เอาหนูซะแล้ว
แมวหนูซะแล้วไปเห็น ดักไว้ข้างฝั่ง โอ้ เชื่อ
มีคนแล้วมันยิ่งติด
สีฟ้าโฉมใหม่สองพันสี่ครับ
มีคน
นี่พลังสีฟ้าสองพันสี่
ขีดหน่อยครับ
คิดหน่อยดิ <laughs> ไปต่อครับพี่น้อง
ใจนะถ้าเราเขียน เยอะหอมใจ
พวกเราเขียนแค่สองทับ
ซื้อหนูห้องซื้อหนูห้องข้างหน้าพุดพุดพุด
อุ้ยอุ้ย ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม้ ไม้ผมนี่
ตีตีตีไหนวะ
ไม้ผมนี่
ไหนวะ
ครับผมเท่าไหร่พุดพุดพุด
กลับเลยดิ
พุดพุดบักไงเลยคุกพุด
โอ้โห
เดี๋ยวเขาจะว่าโอ้ยครับผมพังพอดี
โอ้ตีแม่นเลยซัดเลย
ป่าบริษัทเลยครับผมพี่น้อง
โอ้
เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
โ
ใส่โล่ครับ ใส่โล่ครับ เดี๋ยวอะไรได้ง่ายมองไปง่ายหน่อย
อ้โห โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตนะใส่โล่พี่น้องเลยตัวนี้ โอ้ย
โอ้โหโอ้โหที่ ไม่ที่รู้ที่ตายไปเลย
ปลามานี่ปลามานี่ ปืนใหญ่ผมทำงานแล้ว
โอ้ อุ้ยปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่ทำงาน
แสดงเพื่อนมาลุมแล้วเนี่ย จัดไปครับผม
ปืนใหญ่ดักไม่ได้ครับหนักโอ้ย
เรียบร้อยครับผมพี่น้องปืนใหญ่เขาทำงานแล้ว
ว้ยปืนใหญ่ทำงานเว้ย ตัวมันดักเกียร์นะเดียวไม่ใช่เลย
ขวามือปลาเอาไว้ตาย
เก็บคาราเบล เงียบ
นี่โคโล อะไรวะ อันใดถือไทยเบิ้งนะครับผมพี่น้อง แล้วต่อไปจากนี้ผมจะไล่สดให้พี่น้องเบิ้งนะครับเนาะ ไปด้านพุ่นนะครับเนาะ
แต้มที่สี่แล้ว
ในไปซี่หาตัวแล้วครับผมพี่น้อง
สี่ห้าตัวเลย
เดี๋ยวไปทางผมที่ไล่สดให้พี่น้องครับเบิ้งนะครับเนาะ โอเคครับพี่พี่นี่นี่ครับ
นี่ยังไม่ตายจริงเนี่ยตา
กลับกลับกลับไม่เอาแล้ว
ปลาปลารวยพูดคืออยู่หาเลยเดาเอาได้เมื่อกี้นะ
โอ้โหเรียบร้อยครับผมพี่น้อง
เรียบร้อยครับนี่
ตามมากลับ เจอกับโมไว้ใหม่
กับโมกันไหมครับมัดแต้มที่หกแล้วครับโอ๊ยปับมือ
ลพบุรีเข้าไป
เก็บตมบ่
บดเกียกครับ เรียบร้อยแผนกเก็บครับผมพัน พันเตียว
เนี่ยเก็บศพ
พันเตียวเขามาเป็นปอเต็กตึงครับ
หอมดิ กินน้ำหอมดิ
มันบ่
เขียด
เขียดเขียดเข้ากับ เอาวะเอาวะ เอาวะ
ข้าว
ไม่เข้าไปไปนี้ ไปนี้มีนะ หลังนี้เอาวะหลัง
ลวกกลางวานหน่อยสิ เงียบไหมลวกเงียบ
ง่วงเงียบครับผม ตอนนี้ผมว่าไม่น่าพลาดนะตรงนี้
เป็นไรใส่ตรงนี้ กลับหายกลับหาย
นี่ด้านนี้ โอ้ยซื่อๆอยู่
โอ้ คือ
ตายมุมผมบอกว่า
โอ้
<laughs> ยังบ่มาครับผมพี่น้องเดี๋ยวต่อไปนี้พี่ไล่สดให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ จะได้ชมภาพสดๆนะครับเนาะ การยามหนูของไอ้ไหมลพบุรี ปลารวยกับพันเตี้ยเขาครับผม หายใจแป๊บนึงพี่เตี้ย
นี่นี่นี่
นี่ไง
ถึงคาราเบลเลย
เอาวะ
เงียบ
เดี๋ยวชอบไล่สดกัน เอาครับผมพี่น้องมาสรุปผลงานกันครับผมของพลังสีฟ้าน้ำแดงไอ้ไหมลพบุรีครับผม
ตอนที่โยมาน่ะกำลังดูหนูอยู่
นี่ครับได้สิบทั้งหมดสองสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
แล้วมาเราได้ คาราเบลสิบเจ็ดพาเตี้ยคนถือ
สิบเจ็ดตัวครับผมพี่น้อง
ประมาณสิบโลได้เลย
ครับผมพี่น้องสรุปผลงานรอบแรกเขาครับผมขึ้นนี่ <laughs> สามพันเขาครับผม พันเตี้ยแล้วก็ พันปลารวยครับผมพี่น้องครับผมนี่ครับ สิบเจ็ดตัวครับสำหรับรอบแรกเขาครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่มื้อเช้านะครับเด้อว่าจะเป็นยังไง สิมานคือคืนนี้ก็ คือบ่ นะครับผมกลับเข้ากันยังมาทันลันเอ้ย กล่องเขาก็ยังมาทำงานครับผมพี่น้องครับสำหรับคืนนี้ ฝากก็ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ไหมลพบุรีนะครับผม ฝันดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ ครับผมพี่น้องบัดนี้มา กินข้าวเช้ามีแห้งครับผมสิได้เฮ็ดหนูได้บัดนี้ <laughs> เมนูหลายอย่างครับผมนี่ครับออมเอียนหรือว่าออมปลาไหลผัดกันตัวใหญ่ต้องเอิ้นปลาไหลเนาะ
อืม
ขันตัวน้อยเพิ่นเอียนครับนี่ครับ
ย่างหนู
ย่างหนูปลารวยครับผม
อ่าแตง
<laughs> หุ่นยังแจมตำบักทั่วฝีมือพานเตี้ยเขาครับผมนี่โอ้โหแซ่บเมื่อนั้นปีนั้นรอบนั้นมากินกับแซ่บครับผมโอ้โหข้าวเหนียวห่อนๆแล้วก็มีน้ำผลไม้น้อยนึงครับผมเนี่ยครับ <laughs> มาด้วยเอาข้าวเหนียวแซ่บๆครับผมฮ้อนๆเนี่ยอืมมากินน้ำกันได้ครับนะกับบรรยากาศกลางทุ่งบ่ได้ตั้งกล้องนะครับผมจับถ่ายเอาได้ครับเนาะอืมกินน้ำกันแซ่บๆครับโอ้ยมาพี่น้องมา
ตำบักทั่ว
มันทำบักทั่วแซ่บๆโอ้ใส่ฮอตปูดองด้วยเนี่ยธรรมดาครับผมแซ่บเลยแซ่บเลยว้าย
แบบนี้
เป็นไงออมเมียนออมปลาไหลปลาไหลใหญ่ครับคมพี่น้องเอ้ยสามตัวสองกิโลกว่าโอ้ยใหญ่พอเอ้ยมากินน้ำกันนะครับเด้อพี่น้องมาเนี่ยเรามาเฮ็ดหนูซอยกันเนี่ยมาเนี่ยพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าครับ เอฟ ซี ของไอ้ไหมลพบุรีกับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ
ตัดใหม่แล้วป่ะ
ท่านผู้ชมครับผม
ไม่เข้า
ไหนแสดงว่ามันฉลาดแล้วเนี่ย
ดูทางด้วยนะโอ้โหพันเตี้ยจิ้มเลย
หนูใหญ่เลย
เอาครับผมเขาจะมาเก็บ
ทำไมตัดใหม่ผม
นะ ครับผมอยู่นี่ปะ
เนี่ยดูดูดูทางนี่
อันนี้มันกัดแต่เมื่อคืนตั้ง
เนี่ยดูทางนี่นะท่านไหมนี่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 ท่านไหม
เหรอ
นี่
เดี๋ยวผมก็ดักทางแล้วนะ
เนี่ย
อืม
ก็ได้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
มัน
โอ้โห
ผมก็ดักตรงทางแต่มัน
มันไปไหนล่ะ
เออเออเออ
ไม่เข้า
แปลก
ผมก็ดักตรงทาง
ลองแรกเนาะ
แปลกเนาะ
บ่เอาครับพี่น้องเนาะไปเบิ้งครับโอ้
โอ้ยพลาด
เฮ้ยอะไรวะ
ขนขนติดเต็มเลยมั้งนี่เนี่ย
โอ้โห
ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
มันมันยันดูมันยันป๋า
ดูมันยันโห
เดี๋ยวดูดูมันยัน
ดูมันยันโห
โอ้โหมันทำอะไรอีกแล้วเนี่ยครับผมพี่น้องดูดู
ไม่อยู่ หลุด
ดูพี่น้องเบิ่งห้อยมันนะครับโอ้
ไม่อยู่
เฮ็ดจังไดวะ
นี่ไงกลับป๋า
ไม่กลับให้ไรละเดี๋ยวให้พันหมายตัด้
โอ หักแท้วะ
ไม่อยู่
เอาแล้ว
เอาแล้ว
โอ้ยของป๋ารวยเอาอีกแล้วครับผมพี่น้อง
เต็มคาราเบลเลยครับโอ้ยล่วงล่วงเลยครับโอ้
เฮ้ยเอออย่างงี้ไหมตัวที่สองมาแล้วครับเจ็ดไป
เจอด้วง
เจอด้วงพิฆาต
เจอด้วงพิฆาตเลย
เขียวพิฆาตเข้าไป
เออ
ไปเราจะไปแท่นี้กันครับผม
ตัดสีฟ้าพิฆาต
อือดิ
ดัก ดักวางแบบกะมัน
สามหลังก็พลาดไปเลยฮะนานผมว่าแล้วอืมเข้าเต็มเต็มมึงเข้าเต็มเต็ม
หงายท้องหงายไส้เลย
พี่น้องหงายท้องวะครับพูดนะอืมหล่อแหล่ได้ไหมวะ
จะเลยได้ไหมวะ
เออเรียบร้อยแล้วป๋าป๋า
เออ
กลับไม่กลับไม่
กลับไหมกลับเขากลัวเขากลัวสู้พันฝารวยไม่ได้ครับ
หืม ดูปลารวยไม่ได้แล้วเอามั่งเอามั่ง
โอ้โห
เฮ้ยกลับเล็กวะ
เออโอ
โอ้
้
โหพี่น้อง
โอ้พี่น้องเลย
กลับเล็กไอ้ไหมใช่ละปลารวยบอกว่า แม
ตีตายแน่เลย
่มันพันกว่าเขาพันแหลกวะเนาะ
ไง ไหนวะ
พี่น้องจับหางดึงมา
เดี๋ยว
โอ้โห มันพันหาง พี่น้องมึง
โดนขา
โอ้โหโดนขาวกาบแข็งบอยู่ด้วยนี่
อืม
ล็อกเลยล็อกเลยมึงสภาพพี่น้องมึงสภาพ ดิ้นเลยโอ้ย
โอ้ยปัด
พี่น้องเอ้ย เอ๊ะโอ้โหไซโลมาอีกแล้วครับผมพี่น้อง ไซโลไซโลคือ
โอ้
เนียงเลยดิ
ตีเอาถือไม้ถือไม้ไปเถอะ
เฮ้ยไปพี่น้อง
โอ้
ไปต่อครับผม
ทันไหม
เอาวะ
โอ้โหดูทางมัน
ก็กลับผมอยู่ตรงไหนแล้วป่า เอาไหม
กลับหายวะ
กลับหานี่โอ้ยอย่างวะ โอ้โห
ผิดโอ้
โอ้โหไม่ผิดเลยมันดันอยู่เห็นไหมหนุ่มป๋า
โห โอ้โหหลุด
โอ้ยมันเข้าข้างๆนี่
อือหือ นี่
มือพี่น้องเบิ้งเบิ้งมันยันไปคุณนะครับ
นี่ นี่มันยันไปนู่น
โอ้ยมันยันไปอีกแล้วป๋า
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว
ดีด
ไม่โดนปืนใหญ่วะ
เอาให้
ไหน
เอาแล้ว
ทำไมไม่โดนปืนใหญ่วะ
เอา เฮ้ย
ไม่อยู่
บอกเลยว่าเอาแล้วครับไหนดู
โอ้
เป็นไงเอามาชมต้องตัวใหญ่ปะ
โอ้หลุมหลุมเลย
โอ้โหด้วงล้มแล้วนี่แล้วน่าเลยครับผมเออ เออมันมีแต่ไซส์สวยๆครับ นี่ไซส์รุ่นลูกเนี่ย เนาะ
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยรุ่นลูกครับไปไปต่อครับผมได้แล้ว
ของเราแน่นอน พันไหมพันไหมชอบดักมีมีตีเปล่ามาตีเร็วเร็วเร็ว
ฮะมาตี
โอ้เละเลย
ทำไม
มามามา
ไม่ตายอีกแล้วพี่น้อง
มา
เมื่อคืนหลังนี้ก็เอาไม่ใช่เหรอวะ พี่น้องฟังเสียงฟังเสียง มีพวกมาลุมด้วย เอ๊ะกลับติดแต่ขาวะมันจะรู้ไหมมันระแวงขนาดนี้ป่า
ฮะ
มันระแวงมันถึงติดแต่ขาเนี่ย
ขนาดด้วงผมยังหลุดเลยเนาะ
โอ้
ฮะ ด้วงยังหลุดเลยเนาะ
หนูมันจะเซียนแล้วครับหนู
หืม
ไปครับผม บางที่เด็ดปืนใหญ่เข้าตัวนี้มันจะมากอีกไหม เอาอีกไหม ปืนใหญ่ไหมป๋า
อ้าวปืนใหญ่วางไว้แบบนี้เลย
ว่า
ปืนใหญ่ไม่ลั่นลั่นเหมือนกันเลย
โอ้โหป๋า
หืม
เอาลูกมาให้ครับผม
ไหน
เอาลูกมาให้
โอ้
เฮ้ยมีหลังมา
ไหน โอ้
โอ้ยเอาลูกมาให้เฉยวะ เอ้ย
เอ้ย
โอ้
เอาลูกมาให้เลย
แม่มันไม่ไปไหนมันไปไหนแม่มัน
แม่ไปไหนวะ แม่มาอยู่นู่นเดี๋ยวค่อย
ตายแล้วมั้งหลังนี่มือขึ้นโดนหรือผมมาโดนอีกเลยครับผมพี่น้อง โอ้โหเสร็จเลย อืม โอ้ยมันไม่เห็นตัวเล็กๆนะ เอาไหมป๋า หืม
โอ้
อะไรครับผมเอาแล้ว
เอาแล้วกับ
โอ้โหไซส์มินิทั้งนั้นเลยครับผมเช้านี้
โอ้ ไซส์มินิ
กระดูกกรอบครับนี่โอ้โห พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งกระดูกกรอบๆมาแล้ว
อืม
ถอดเงี้ยออกมาก่อนนะป๋าก่อนเอาไปใส่ เอ้ยเทียบของดีแล้วก่อนครับผมเอาใส่ย่ามเลยทิ้งลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเลือกตาก
อืม
เฮ้ย
ไซส์มินิ
อะไรกันเนี่ย
ไปมินินะ
โอ้ยไปครับพี่น้องว่าเพิ่น ตรงหน้าหมายยังงามครับหมายสวยๆที่ไรเป็นอย่างนี้ทุกที อ้าว ไปครับ อืมอันนี้ผมว่าอันนี้ผมว่า
นี่เจอ พลังสีฟ้า
มันมันคือเป็นแหลกๆปะ
อุ้ย
เมื่อคืนเอาไปได้หวะ เออ มันมาย่ำกันเนี่ยเมื่อคืนพลาด
อืม
พาดูดิ รอยอะไรเนี่ย
เออ
ไม่ใช่ไอ้เหลือมมันมันสัมภาษณ์นั่นแหละเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่
เออถ้ามันลื่นอย่างนี้ป่ะเนี่ย
หุ่นมันเหนียวนี่รอยมันแล้วเนี่ย
อืม
นี่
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 เออ
มันมันกินไม่ได้มันไปอ่ะ
เออ
เฮ้ยผมว่ามันรอยงูเหลือมมัน
ใช่
<laughs> นี่อ่ะเห็นไหมเนี่ย
เออ
ถึงว่าหนูมันถึงระแวงครับ
เนาะงูเหลือมเนี่ยเนาะ
เฮ้ย
มันระแวงเนาะ
อืม
หนูเยอะจะได้เนี่ย
อร่อยว่าบ่วงล้มท่านไปดูครับพี่น้อง
อืม
เป็นไงด้วงล้ม
อืม
เอออย่างสี่นี่แม่ มันต้องอย่างนี้ เออ
อืม
แจ๋วแจ๋ว
อืม เยี่ยมเยี่ยม
แจ๋วแจ๋วครับผมเอาไป สี่นี่แม่เว้ย
อืมแม่เห็นคนแก่
โอ้โห ผ่านมาเยอะครับผม
เห็นคนแก่เก็บก็จะได้ตัวเล็กๆอืม
<laughs> โอ้ยเห็นลุงเก็บก็จะเอาแต่กระดูกกรอบมาให้ไม่ไหวนะ
บอกมาให้
เนาะ ฟันดีอยู่ <laughs> ไปครับบอกว่าหัวทิ่มมันนั้น
หัวเทียมหัวเทียมหัวเทียม
ด้วงหัวทิ่มครับมาดูกันหน่อยเป็นเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว
หัวทิ่ม
ไหนดูดิ
ดูนี่โอ้โห
นี่ โยกฝารวยนี่
เห็นตีนแล้วครับผมพี่น้อง เห็นเท้ามาแล้ว
อือ
เออ เอาก็ยังก็ยังขึ้นมาหน่อยนึง
เออ
โอ้ยมันเห็นเรา บอกผ่านรุ่นนี้จะเอารุ่นนี้ไปมันวะ
รุ่นนี้จะหกสิบแล้วรุ่นนี้
พี่น้องเอ้ย
คนดักอีกสามปีก็หกสิบแล้ว
รุ่นจะมีเงินเดือนบอกเอารุ่นนี้ไปบอก บวกด้วงมาทับกาวครับตรงนี้
ข้าวโพดครับ
เออเฮ้ยเสือน้ำแดงผมเข้าไปเป็นไง
แดงข้าวโพดใช่ไหม้
โอ ยโดนสดๆเลยครับสดๆเลยครับปากรู
โอ้
แจ๋ว หัวแตกว่ามึงอ่ะ
อือ
ว้าวตัวเอา
อือ
น้ำแดงน้ำแดง
น้ำแดงอือ
น้ำแดงน้ำแดงเอาไปแล้วน้ำแดง แจ๋วไหมอือ หมอแล้วขุดหูใหม่ออกมานี่ ทางออกจึงไม่นั่นก็ ป๋าป๋าเก็บคนไหมผมเนี่ย
เมื่อคืน เมื่อคืนมันหลอกเราอยู่ดิ
อืม
ไม่ใหม่นี่มัน
ไหมโดนค่อนแจ้งเนี่ยมันออกดึกเห็นไหม เอออย่ามาไกลเลยครับผม ตัวแรกของคู่นี้ครับผม
โอ้
เอามาดูโฉมหน้าดิป๋าโอ้คางกำลังสวย เอออย่างนี้หน่อยบางที รุ่นกระดูกแข็งมาบ้างนี่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออ
เงืดอยู่หนูฟัง แต่มันรู้แล้ว อะไร
นี่เด้ติดอยู่
ไหนล่ะ
เดี๋ยวนี้ คันไหนไม่เห็นอีกแล้ว
มองหูไม่เห็นเลยครับผม
นี่ครับนี่ครับ
ใส่กระดูกกรอบหรือเปล่าโอ้ไม่กรอบแล้วรุ่นนี้
ไม่ไม่กรอบแล้วครับรุ่นนี้ฝีมือปะ
เฮ้ยมันมาหลบตรงนี้ไง
ฝีมือป๋ารวยไม่กรอบแล้ว
แสดงว่า มันหนีกับเหล็กมานี่บุญแล้ว
มาแล้วป๋ารวยบอกไม่กรอบแล้ว
เอาจัดไปพี่น้องเดี๋ยวเสียขึ้นไม้เบิ้งครับผม
เดี๋ยวนะ
ตัวที่สองมาแล้วครับขณะนี้
ยามยามแก่เอกนายพรานแก่
<laughs>
ช้าหน่อย นี่ดูฝีมือป๋ารวยนี่
เออเอา
อือ
โอ้มีไซส์ครับผมนี่
อือ
เจ็ดแปดขีด
อืม
ไซส์เจ็ดแปดขีดครับโอ้โหแจ๋ว
นี่ครับ อืม
จัดไป
เป็นเบ็ดจะไม่ร่วง
เอาหมดแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ้งกลับห้องอีกหกหลังสุดท้าย
วิ่งไปรู้
มันจะมาไหม ไม่มา <laughs> เอาพี่น้องท่านนี้มาถือเจ็ดตัวถือตัวเดียวเนาะ
อืม
มันเอาไปกินซะแล้วไป โอ้
คืนนี้ได้สอง
ตายตายแบบ พี่น้องเอ้ยพี่น้องสรุปผลงานกันเช้านี้ครับพี่น้องเอ้ย <laughs> จะเมื่อคืนได้สิบเจ็ดเช้านี้ได้สิบแปดครับผม
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะยก
เลื่อนกันมาตัวหนึ่ง อ่ะรวมๆแล้วก็นี่ก็สามสิบกว่าตัวครับผม สามสิบห้าตัวครับผมพี่น้อง หมายนี้เนาะครับผมกับมีการพลาดอะไรเกิดขึ้นครับแสดงว่าหนูระแวงเก่งเช้ามาเก็บไส้กระดูกครับผมบอก บอกผ่านรุ่นนี้ต้องกินรุ่นนี้
แหมพันจะหกสิบ
นะครับดูถูกกันแล้วนี่ครับผมอ่ะ มีความหมายนะครับผมพี่น้องหมายนี่ก็คือหมายอำเภออุทัยนะครับเด้อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผม เอาฝากพี่ฝากน้องสามีนะครับเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่ มื้อนี้จะไปอีกหมายหนึ่งนะครับเนาะ ผารวย กับพันเตี่ยเฮาครับผมพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสำหรับสวัสดีสวัสดีครับ